พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เสียงไผวะ
พ่อใหญ่
โอ้ย ห่ามึง กูละว่ามันเสียงผีหลอก มืดค่ำมืดปานนี้มึงก็ยังนำมาหากูอยู่เนาะ ห่ามึงเอ้ย
ค่ำมืดปานนี้เจ้าคือบ่กลับบ้าน บ่ย้านผีหลอกบ่
ย้านอยู่แต่กูบ่อยากให้มันหลอก แม่นหยัง กูเฮ็ดฮั้วบ่ทันแล้วนี่ แม่นหยังเลยนี่ แม่นหยัง
เอา ซื้อซอยข่อยนี่
ซื้ออีหยัง มึงเอาหยังมาขายให้กู
ต้นบักเขือไร้เมล็ด
เอ้า มึงเอามาแต่ไส
เขาเจ้าเด็ดถิ่ม
มึงสิมาขายให้กูติ ต้นเท่าไหร่
เขาเจ้าซื้อมาต้นละ 500
เออ
แต่ข่อยขายให้เจ้า 70 บาท
เขาเจ้าซื้อมาต้นละ 500 สิมาขายให้กู 70 บาท เขาเจ้าบ่ปลูกติ
บ่
เขาเจ้าคือสิเอาถิ่มว่าบักเขืออีหยังก่อ
มันไร้เมล็ด
ก็ไร้เมล็ดนั่นตั๊วมันดี เวลาเฮากินลงไปแล้ว มันจั่งแซ่บ มันหยำบ่ถืกในมันแม่นบ่ล่ะ
ก็มันไร้เมล็ดนี่แหล้ว เขาเจ้าค่อยเด็ดถิ่ม
ไร้เมล็ดจะได้เนาะฮะนี่
ก็บ่มีฮอดหน่วย
บ่มีหน่วย ยังแต่ต้นมันนั่นบ่
แม่น
โอ้ย มึงให้กูซื้อไปหยังเดี๋ยวนี้
ซื้อซอยข่อยนี่
โอ้ย เซาๆ หนี ซ้ำปลูกหญ้าแล้วซื้อบักเขือบ่มีหน่วย
ซอยข่อยนี่ นี่
อ่ะ มึงเป็นบ้าติ บักเขือบ่มีหน่วยต้น
ข่อยขายให้เจ้า 30 บาทก็ได้
มันมาขายให้กูต้นละบาทกูก็บ่ซื้อ ต้นบักเขือบ่มีหน่วย มึงสิให้กูมาเฮ็ดหยัง มึงเป็นบ้าหรือ
แกบักเขือไร้เมล็ดเนาะ
มึงสิให้กูกินหม่องใดซะนะ
กินใบ
บ้าติ กูบ่แม่นควายนี่
ซื้อซอยข่อยนี่ ข่อยขายให้ 50 บาทก็ได้
โอ้ย ต้นละบาทกูก็บ่ซื้อ บักเขือไร้เมล็ดผู้ใดพามึงว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ซื้อซอยข่อยนี่
บ่แม่นต้นบักเขือตัวผู้ติบ่มีหน่วย ก็ย้อนเขาเจ้าดึกถิ่มเด้อ มึงก็ยังสิเอามาขายให้กูอยู่หั่นนี่ หนี มึงบ่ย้านผีหลอกติ ค่ำพอแฮงหรอก บ้า มันสิมาหลอกเอาเงินกูนี่ มาสลาดสร้างมันเถอะ บักเขือไร้เมล็ดพะนะ ต้นละ 500 ข้อยขายให้เจ้า 70 บาทว่าซั่น พู้น เว้าแก๊กๆ อยู่พู้น บอกมึงเอ้ย บักเขือไร้เมล็ดอีน้อยๆ มึงมาสลาดเตรียมโกงแท้ ยังแต่ต้นมึงสิให้กูปลูกจั่งใด ปลูกไว้ถ้าเบิ่งติ บอกมึงเอ้ย กูไปก็ค่ำแล้ว กูย้านผีหลอก